สวัสดีครับ Open Innovation Evening วันนี้ เราจะมาพูดถึงเรื่อง Precision Agriculture ครับ ที่จริงในการจัดงาน Open Innovation Evening เมื่อสองครั้งก่อน เราได้มีโอกาสเชิญนายกสมาคมส่งเสริมดิจิทัลเพื่อการเกษตรและอุตสาหกรรม เข้ามาเป็นวิทยากร และแชร์เรื่องการพัฒนาสมาร์ทฟาร์มให้สำเร็จและยั่งยืนมาแล้วครับ ท่านแรก ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ปัญญา เหล่าอนันทนา จากภาควิศวกรรมไฟฟ้า คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ผู้เชี่ยวชาญระดับต้นๆด้าน Precision Agriculture ท่านหนึ่งของไทยครับ
Precision Agriculture เนี่ยจุดเริ่มเริ่มเนี่ยนะถ้าผมมองเนี่ยนะจุดสำคัญของ Precision Agriculture ตัวสุดท้ายแล้วก็คือ Crop Modeling นะทางบปขเนี่ยโทรมาหาผมว่ามีใคร research ทางด้านนี้ไหม
ถัดไปนะครับ จากมุมมองผู้ใช้งานทางเทคโนโลยีบ้างครับ ขอเรียนเชิญคุณสรวุฒิ ปุณณเกษตร ขึ้นแชร์กับเราครับ
ครับ จากประสบการณ์ในการใช้เทคโนโลยีทางการเกษตรเนี่ยนะครับเท่าที่ผมทำเกษตรมาประมาณเกือบเกือบสิบปีเนี่ยนะครับที่เคยสัมผัสก็จะมีในเรื่องของโดรนในเรื่องของเซ็นเซอร์ต่างๆนะครับนำเทคโนโลยีเนี่ยนะครับไป ผสานกับองค์ความรู้ทางการเกษตร
ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งเลยครับ ผู้พัฒนาเทคโนโลยีสัญชาติไทย คนทำโดรนของเราครับผม ดรมหิศรนะครับผม อาร์ จี Robotics นะครับผม ก็ขึ้นแชร์ครับ มีอะไรจะแชร์ไหมครับ เกี่ยวกับเคสการใช้โดรนเมื่อสักครู่ครับ
ครับ ขออนุญาตแชร์ภาพตามที่เห็นนะครับ ตัวนี้ก็น่าจะเป็นตัวที่ตอบคำถามให้เห็นภาพของทั้งทั้งสองท่านนะครับ ก็คือว่าในความเป็นจริงแล้วอะครับ Precision Agriculture เนี่ยมัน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 เป็น loop มันไม่ใช่เป็นด้านใดด้านหนึ่ง
อืม
นะครับ ปัญหาที่เราจะเจอกันก็คือถ้าเรามี crop คือมีพืชแล้วเนี่ย เรามักจะกระโดดมาตรง action เลย แบบที่อาจารย์ปัญญาบอกก็คือใช้ค่าเฉลี่ยถูกไหมครับ ใช้โดรนก็ปุ๊บยาฆ่าหญ้าก็เทพูดลงไปแล้วก็ฉีดไปเลย
ใช่
ข้างขวดเขียนยังไงก็ทำอย่างนั้น